เอ้ยหมูสามสั้นเนาะ
มีปลาแดกมันคักมาแล้ว
เออเออเออกันแนวนั้นเหรอวะเอาย่อง
บ่เข้าเลย
อืม
บ้านมาจับรถ
บอกมาแถวนี้กูบอก
กินข้าวแล้วถามมัน
ทายสบายดีพี่น้องเมื่อสุขุสุคนมาพบกับ Samart Channel แล้วมื้อนี้เราจะพาทุกคนมาเบิ่งวิธีการแต่งอาหารกินยามแลงๆในมื้อนี้ของช่อง Samart Channel เนาะมื้อนี้เราก็จะพาทุกคนมาเบิ่งเฮ็ดแล้วก็มาทุกคนมาเฮ็ด
ลวกกันบ่
สองสามเมนูเนาะทุกคนเนาะเราก็จะมาเฮ็ดลาบ
ใส่ดิบเลยวะ
ซี้นงัวเนาะทุกคนเนาะคือว่าลาบสดๆเลยเนาะคือแบบเราจะเอาน้ำเพี้ยอหย่างต่างๆเนาะที่มาซอยๆแบบนี้แล้วก็สิมาคนหอมอหย่างต่างๆ มาใส่แล้วก็มีสองเมนูคือว่าเราจะเอามีซี้นหมูกับซี้นงัวเนาะคือว่าเราจะเอาซี้นงัวนั้นไปเฮ็ดปิ้งเนาะอาจจะปิ้งเนาะแต่ตัวนี้เราจะมาเฮ็ดแบบสไตล์แบบแกงเนาะมีแกงพร้อมแล้วก็มีอ่าเฮ็ดลาบพร้อมเนาะอันนี้ก็จะปิ้งเนาะนี่เนาะนี่ก็จะเป็นน้ำเพี้ยแล้วก็ซี้นงัวเนาะทุกคนเนาะแล้วก็มีหอมลาบหอมอหย่างต่างๆมีข้าวคั่วมักเผ็ดอหย่างต่างๆเนาะเราจะมาคนใส่นี่เนาะให้มันเป็นลาบเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันแล้วก็วิธีการซอยของเราเนาะก็คือมีเชฟใหม่มาเนาะทุกคนเนาะอันนี้จะเป็นเชฟเพิ่นมาเฮ็ดให้กินเนาะแล้วก็มีเชฟสะเงิกเนาะเชฟสะเงิกยังบ่ทันมาเนาะมื้อนี้เนาะเดี๋ยวสะเงิกสิเป็นผู้คนเองเนาะโย่เลยเต้แจกแจกแจกเห็นจุลุจุลุอยู่
กินแล้วกินได้
เอ้ยหมูสามสั้นเนาะอืมน่าทานมากเลย
โอ้ว่าเจ้าดูยกพูละปองวะยกเลยนะ
เดี๋ยวไป
มันคือส้มมาเบียร์เลย
แม่แม่
พูดได้นี่ซื้อนี่ พูดได้นี่ซื้อออกนำเนี่ย
ป๊อกเอานี่ไม่ได้กินให้เรา
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไม่ใช่
เราชีวิตได้ได้งัว
เออเออ เออกันแนวนั้นเหรอวะ
มันก็เคลื่อนไหวได้ภาพมันก็ได้เคลื่อนไหวไปทางนี้
อืม
มาทำไม เป็นฟองนี้มาคือแล้ว
ใส่
แซ่บปะ ยิงอยู่ทั้งหมด
จากซื้อมาสอง
อืม
โอ้ สังเกต โจ้จะมาหู้สมัยโจ้
เอามันบริยูห้านยูฮูอยู่นะ
เอากล้องซ่องพระขึ้นไปซ่องเบิ้ง
เอออยู่เขาคนของเขา มันเป็นสูตรเขาได้มันจะ
ตั้งแต่ดี
ฮะ
สูตั้งแต่ดี
โอ้กัน บางทีเขาบานคนเนี่ยมันขายมันอะไรอย่าง
เสือเพชรแล้วเนาะ
รถมาเที่ยวเป็นอย่าง
ซอยหอมอ่ะซอยให้ มา
โต
รุ่นไหน
บ่ในล่างเที่ยวแต่แต่ตัวนี้
เอามันสั่นอะไรหรอ
เออไม่ได้เอาเกลือไปใส่ในนี้ก็ได้เอาน้ำปลาที่ใส่กับ น้ำปลาอยู่ไหนสิ
นัวแล้วเนาะ
อืม
ก็แพงสักนี้เนาะ
ว้านี่เพชรบอก โอ้ดีว่าสม
เบิดก็ได้ เต็มสามพอดีเลย มีปลาแดกมันแห้งคักไปแล้ว
มีดตัวเห็นอ่ะ เพราะมันหนักมีดเป้งอ่ะ อืม
ไว้เมื่อจะใส่ เก็บไว้ก่อนเนาะ เก็บไว้ก่อน มาฟ้องกัน มีขอบอยู่ไหม ฮะ มีขอบอยู่ไหม บ่มีครับ
มีอยู่ ใส่เองเนาะ น้ำของเนาะ
มีอยู่ห้านเนาะ
เกินสามสิบห้าพันเนาะ ของไปเสือ
อะไรก็ยอม
ลงเลยปะ
แต่ที่นี่ตัวนี้
อืม
ออกจากนอกเนาะ
ต้มเลยหอมเหี่ยเว้ย
น้องที่ขายให้พัน ไม่ได้ของกูนะอย่าน้องนะโอ้ยอันซื้อมาไม่โอ้ ซื้อให้นิ่งก็ได้แล้วนะ
ซื้อ
ควรมาแต่บ้านนี่นะเนาะ
จางบ่ ประเด็ก
อ่า
สิเพื่อได้ น้ำปลาครับบ่
น้ำปลาบ่
น้ำปลา
รุน
เผ็ด
ไปเอาน้ำปลาแล้ว
น้ำซีอิ๊วนะ ซีอิ๊วกับปลาหมึก สมมติอืม
แล้ว พอแล้วเค็มมัน
มันเบิดเนาะ
นัวอยู่ดิ
มันขาดนั่นหนึ่ง
ເອົາເບຍໃສ່ຕື່ມແມ່ ເພຍບໍ່ພໍແລ້ວ
เดี๋ยวทองเบียร์โอเค
<laughs>
หอมเนาะ หอมน้ำปลาเนี่ยนะมันลั่งอย่างนี้
เออหอมจังเลยเลย
เฮ้ยกินข้าวเลย
มันแล้วจีบอก
เสียมสองคนนะ ฟังอยู่อ่ะ
นี่ปั๊บอันนั้นตอนนี้เลย
อืมน้ำปลาอีกแล้ว
นะ หมอยคิดว่า
มึงอยากมาเค็มเลย ก็ขวดใช่ปะ
เขาคั่ววะ
พอปะละเค็มนะ
เอาเขาคั่วสินู่นนี่
ลิ้นสามคำ
คนคนเลยคนเลย
เอาใส่ซอง
ใส่ไปที่บ่วงหนึ่งเลย
ใส่หนึ่ง
ใส่เลย
นะแต่ว่า
เอาใส่ซองเฮ็ดแมนสมพอน่ะดีกันเลยกับข้าวกับบ่จะเป็นเนาะมันจะดี
พอวะเอาอีกวะ
หลัง
โอ้งบไล่ เฮ้ยจานมาเด้อ แล้วอะไรนี่
แล้ว
ໃສ່ທີມ
แต่เธอจากไปเหมือนลม อกสั่น ตม ระทม และผมเพียงเดียวดาย
โบโบตำเดียวแล้วมานั่งตำ
เฮ็ด มีสดสุจิฮูก็เฮ็ดเอา
ขี้คือขี้คาบแล้วก็แล้วแต่
อืม คือจะเน็บหูไว้คือจะสู้กับเรื่องสู้
ได้หรอครับผมอยากเออเออน้องเนี่ย
เบียร์กูปองเลยนะบัดนี้ อืม โอ้ปองหมดแล้วกูเบิ่งนะเบียร์กูนะ
กูก็บอกกัน
นี่ว่ะกูจื้อเนาะ
ของเจ้าของ
จะให้แบบ
บ่เข้าไปโคตร
ย่านมีท้องล่างก่อน
บ่เข้าไปโคตรแล้วจานนี้
อืม
ย่านมีท้องล่าง
มันเลยนะคุณ
กินน้ำมันเป็นพื้นมา
เอาอีกอีก
บ่แต่บางคนก็
อีกตอนหนึ่งไหม
เฮ้ย
โอ้
แต่บางคนที่เป็นคันกินดิบนั้นได้จบนะ
จะไม่ได้เอาชื่อมันมันเอาเรื่องเอาเอา
ตัวแปรนะ
โอ้ยเมื่อยขนาดเลย
บางคนคันตัวแปรนี่เอารู้ได้เลยคันกินดิบนี่ได้จบได้
คือกินได้ไง
เฮ้
มาจะกินเดือนยังไม่เห็นจะกิน
มันเป็นยังไง
บอกบางคนที่
มันเป็นคนว่า
เป็นตัวแปรนะ
กูใส่ลำปลาเลยกูจะกินกูยังเจ็บท้อง
ต้องข่าไว้
กูใส่ลำปลา
จะโครงอย่างซอยหอมซอยอย่างใส่โครง
อย่างนั้นนะโตเนี่ยแซ่บ
ตับอย่าง สดเลยแหละ
นี่ดิ
ในเขาตู้เย็นฮะน่ะ
เอาย่อง
วันเผาที่
บอกข้าวเลย
มันเอาแล้วกูจะเผาไอ้ไฟ
อืม
เผากินอยู่สวนคักขนาดเลยเนี่ย
เป็นไง
ไปดงกุ้ยเลย
เฮ้ย
สับน้อยเนี่ยแกมเบียร์
ไม่พายคนกันมอนน่ะ
หมดเลย หมด
บ่ไม่พายบ่ใส่กันบ่ใส่
ไม่พายไม่ใส่กินแก่ไหม
เออ
เขาดูด
นอนเยอะ
บ่ไม่พายรถไปเลย
อืม
เนี่ย
ไม่พายไม่มีเขาดูดนะดูด
ให้เขายืดเบิกเอา
มึงเชื่อไปยืนอยู่หันมึงน่ะ
ของกูกูจะใส่ลงส่งไว้เด้อ
เอากินกินกิน
อืม
ทำเดียว ยอมมาบ้วงมาเลยยอม
มีแต่สอง
เขาแรงแล้วไปของแก้มเนอะ
มีแต่สองอันนี่นะไม่พายนะ
เจ้าเบียร์มันมันมันหูทิมทั้งหมดเนาะ
เอาออกเขียงน่ะ
โอ้ยลูกบัวนะ
นั่งเลย
เขียงออก ได้ได้เขียงออกตั้งกู
ตั้ง
เอา
เข้าบ่มีมาตั้งบ่ได้บ้าน
จานไว้ดิ เดี๋ยวปีขึ้น
ตั้งไหมเฮ้ย
มึงเอา
ตั้งไหม
เอาจานเอาถ้วยแล้วมาใส่
จานนะ เอาช่วย
เนื้อ
ไป
เอาจานมาใส่ก็ได้วางไว้ถ้วย
นี่อันนึง
เราเอาตัวนี้แบ่งชิ้นครับ แบ่งชิ้นโอเค
มารถทองพวกเราบ้านมาจับรถ
แบ่งชิ้น
เรามาแถวนี้กูบอก
กินข้าวแล้วถามมัน
มากินข้าวก่อน
ปีมันมันข้าวเรา
สี่คนเมื่อ
โอ้โห
บอกเขาเราเข้าสู่เฮ็ดที่เฮ็ดเป็นมือไป ไปยุดจนตลอดชีวิตอะไรวะ
อาจจะได้กันนี่
ดิบทั้งหมดวะ
สู้ว่า
น้องสาวมักเพชรดิบทั้งหมดบ่
ซึ่งบ่เบื่อเลย
เอาไปเอาอยู่ข้างหน้าก็ได้
แม่จำน้ำน้ำ ตู้เย็น
บ่วงมาได้สุนะ
คลิปวิดีโอนี้ก็ถือว่าจบเพียงเท่านี้นะทุกคน ก็คือบ่าวมาดพาทุกคนมาเบิ่งการแต่งกินอยู่ในค่ำๆในมื้อนี้เนาะ บ่าวมาดก็สิขอตัวไปกินข้าวก่อนเนาะทุกคนเนาะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้บ่าวมาดก็จะได้อำลาทุกคนไปก่อน ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้บ่าวมาดด้วยเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวมาดจะได้อำลาทุกคนไปก่อน บ๊ายบาย